ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตราคาเหล็กนิดนึงครับ ผมไม่ได้ลงมาหลายวันแล้วครับ ราคาเหล็กที่อำเภอหนองหานอุดรธานีนะครับผม คือเหล็กที่ทำงานส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหล็กประเภทกาวไนท์นะผมก็คือพวกเหล็กชุบกาวไนท์นะครับ เป็นงานแบบบ้านๆนะครับ ที่ผมทำอยู่แถวต่างอำเภออะไรประมาณนี้นะครับผมก็เป็นงานแบบบ้านๆเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหล็กชุบกาวไนท์ขนาดเหล็กกล่องบ้างหรืออะไรบ้างเดี๋ยวมาดูราคานะครับ ผมจะทำตารางว่าพอดีเหล็กนี่ลงนิดนึงนะครับผมเนี่ยคือวันนี้วันที่ สิบสาม เดือน แปด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะผมที่อำเภอหนองหานอุดรธานีนะผมเหล็กกล่องสี่คูณสี่นะผมกาวไนท์นะครับสองมิลเนี่ยสามสิบห้ากิโลเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเส้นนะครับเหล็กกล่องสี่คูณสองนิ้วสองมิล ยี่สิบสี่จุดเจ็ด กิโลเนี่ยเจ็ดร้อยหกสิบห้า บาทต่อเส้นเหล็กกล่องสี่คูณสองนิ้วมิลแปดนะครับ สิบแปดจุดเก้า กิโลเนี่ยห้าร้อยแปดสิบห้า บาทต่อเส้นหนึ่งนะครับผมแล้วก็เหล็กกล่องสี่คูณสองนิ้วนะครับผมมิลห้านะครับ สิบหกจุดห้า กิโลเนี่ยห้าร้อยสิบ บาทต่อเส้นหนึ่งแล้วก็เหล็กกล่องสี่คูณสองนิ้วมิลสองนะครับผมสิบสี่กิโลอยู่ที่สี่ร้อยหกสิบ บาทต่อเส้นหนึ่งนะครับเส้นหนึ่งยาวหกเมตรนะครับผมคือราคาเนี่ยมันแล้วแต่ความหนาและน้ำหนักของเหล็กด้วยนะครับต่อมานะครับเหล็กกล่องสามคูณนิ้วครึ่งมิลแปดนะครับผมสิบสี่กิโลเนี่ยสี่ร้อยสี่สิบห้าบาทเหล็กกล่องสามคูณนิ้วครึ่งมิลห้านะครับผม สิบสี่จุดสามกิโลเนี่ยสี่ร้อยสี่สิบห้าบาทนะครับเหล็กกล่องสามคูณนิ้วครึ่งมิลสอง สิบจุดสองกิโลเนี่ยสามร้อยสามสิบห้าบาทต่อเส้นหนึ่งนะครับเหล็กกล่องสองคูณนิ้วมิลห้านะครับ แปดจุดสองกิโลเนี่ยสองร้อยห้าสิบห้าบาทต่อเส้นเหล็กกล่องนิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งกาวไนท์นะผมมิลห้าเนี่ย แปดจุดแปดกิโลเนี่ยก็สองร้อยแปดสิบสี่บาทต่อเส้นหนึ่งเหล็กกล่องนิ้วคูณนิ้วนะครับมีสองราคานะ ห้าจุดเจ็ดกิโลเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบสองบาทต่อเส้นเหล็กกล่องนิ้วคูณนิ้วมิลสองนะครับผมก็เส้นหนึ่งเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าบาทนะผมคือแล้วแต่น้ำหนักของเหล็กด้วยนะครับราคาก็อาจจะแตกต่างกันไปและแต่ละร้านแต่ละพื้นที่นะครับผมต่อมานะครับเป็นราคาเหล็กเส้นที่เราทำโครงสร้างนะครับก็เหล็กข้อไอ้สิบหกมิลนะครับ สิบห้าจุดเจ็ดแปด กิโลเนี่ยสามร้อยสี่สิบหกบาทต่อเส้นหนึ่งเหล็กกล่องสิบสองมิลนะ แปดจุดแปด กิโลเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทต่อเส้นหนึ่งเหล็กเหล็กกลมนะผมเหล็กเส้นกลม อาร์ บี นะครับเก้ามิลเนี่ย สี่จุดเก้าเก้า กิโลเนี่ยหนึ่งร้อยสิบสามบาทต่อเส้นหนึ่งแล้วก็เหล็กเส้นกลมหกมิลนะครับ สองจุดสองสอง กิโลเนี่ยห้าสิบสองบาทต่อเส้นแล้วก็เหล็กวายเมตรนะครับตายี่สิบเซนนะผมตาตารางหนึ่งอ่ะยี่สิบเซนสี่มิลนะครับม้วนหนึ่งหนึ่งร้อยตารางเมตรเนี่ยสองพันห้าร้อยเก้าสิบแปดบาทนะครับประมาณนี้ก็ตีซะ สองพันหกร้อย นะครับผมคือราคาแต่ละที่เนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับอาจจะไม่เท่ากันแล้วแต่โรงผลิตนะครับแล้วก็จะมีเหล็กพิเศษนะครับที่จะใช้งานบ้านๆในสองอย่างอีกอันหนึ่งนะครับผมเนี่ยนะครับเหล็กเส้นกลมแปดมิลนะครับผม สามจุดเก้าห้า กิโลเนี่ยเก้าสิบสี่บาทนะครับไว้ทำพวกรั้วพวกอะไรนะครับแล้วก็เหล็กข้ออ้อยนะครับผมสิบมิลนะครับผม หกจุดหนึ่งหก กิโลเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บาทต่อเส้นนะครับผมลวดผูกเหล็กก็มัดหนึ่งสามกิโลนี่อยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้า บาทนะครับผม นะครับ เรื่องเหล็กเส้นนะครับผมแต่ละพื้นที่เนี่ย ราคาเนี่ยจะใกล้เคียงกันอยู่นะครับผมแต่ว่าพวกเหล็กกล่องนะครับ ราคาเนี่ย พวกเหล็กชุบกับวันไหนเหล็กกล่องอย่างสี่คูณสองนิ้วหนามิลห้าอย่างนี้ สมมตินะครับ แต่ละจังหวัดแต่ละที่เนี่ยราคาจะไม่เท่ากันเพราะว่าโรงผลิตที่ผลิตมาเนี่ย จะไม่เหมือนกันนะครับ คือการรีดน้ำหนักเหล็กน้ำหนักเหล็กเนี่ยมันจะต่างกันนะครับราคามันก็เลยต่างกัน และอีกอย่างหนึ่ง อยู่ที่เรื่องระยะทางของค่าขนส่งอะไรของเขานะครับ คือการตั้งราคาเนี่ยอยู่ที่ร้านตั้งนะครับ แต่วันนี้ ที่อำเภอหนองหานเนี่ยผมจะใช้ของที่ร้านนี้ประจำนะครับ ก็คือ ร้านนี้เหล็กก็จะรู้น้ำหนักนะครับ อย่างเหล็กตะกอนเนี่ยสี่คูณสองนิ้วมิลแปดเนี่ย รู้สึกจะ สิบเก้าจุดสอง กิโลเดี๋ยวนี้ก็มาใช้เป็นตัว สิบแปด กิโลกว่าราคามันก็ต่ำลงมานะครับผมแต่ว่าถ้ามันเหล็กมอกแนะนำให้ไปในตัวจังหวัดนะผมก็จะมีขายเหมือนกันแต่ราคาก็จะสูงกว่านะครับผมคือบางท่านอาจจะต้องการเหล็กที่มีมอกนะครับผม วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ